กระดูกเป็นโครงสร้างที่สำคัญที่สุดในร่างกายของคุณ คุณมีกระดูก สองร้อยหก ชิ้น ในตอนเริ่มต้นชีวิตของคุณมี สามร้อย ชิ้น แต่หลายชิ้นเริ่มจากที่อยู่ในกะโหลกศีรษะของคุณหลอมรวมกันเมื่อคุณอายุมากขึ้น ถ้าคุณเคยสงสัยว่าอะไรทำให้คุณเติบโต กระดูกเป็นส่วนหนึ่งของคำตอบ แผนการเจริญเติบโตอยู่ที่ปลายของกระดูกยาวที่ขาและแขนของคุณ ตราบใดที่พวกมันยังคงเปิดอยู่ คุณก็จะเติบโตต่อไป เท้าของคุณมีกระดูก ยี่สิบหก ชิ้น และในมือของคุณ ห้าสิบสี่ ชิ้น รวมถึงข้อมือด้วยกระดูกที่ยาวที่สุดและแข็งแรงที่สุดคือกระดูกโคนขา มันไล่ตั้งแต่หัวเข่าของคุณไปที่สะโพกของคุณ กระดูกที่เล็กที่สุดอยู่ในหูของคุณที่เรียกว่ากระดูกโกลน กระดูก support และสร้างโครงร่างของคุณ พวกมันปกป้องอวัยวะสำคัญของคุณ แต่ไม่เพียงแค่นั้น มาเข้าไปภายในระบบโครงกระดูกของคุณเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น และมาดูกันว่าไขกระดูกทำงานยังไง คุณอาจคิดว่ากระดูกเป็นวัสดุที่ค่อนข้างแน่นและแข็ง แต่โครงกระดูกนั้นไม่ได้หนาแน่นเท่ากันทุกที่ ร่างกายของคุณมีกระดูกสองประเภท กระดูกที่แข็งและหนาแน่นคือกระดูกที่เราเรียกว่ากระดูกทึบ หรือกระดูกเนื้อแน่น ประเภทนี้คิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงกระดูกของคุณ และโดยทั่วไปทำให้ร่างกายของคุณมีเป็นรูปเป็นร่าง อีกประเภทหนึ่งมีความนุ่มและเป็นรูพรุน เราเรียกมันว่ากระดูกเนื้อโปร่ง คุณพบมันได้ในกระดูกขนาดใหญ่ ซี่โครง กะโหลกศีรษะ และเชิงกรานของคุณ มันมีความหนาแน่นน้อยกว่าก็จริง แต่ก็ยังแข็งพอที่จะปกป้องคุณได้ กระดูกเนื้อแน่นนั้นหนาแน่นกว่า แต่ก็ยังแตกต่างกันไปตามกระดูกแต่ละชิ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงกระดูกที่ยาว พวกมันประกอบขึ้นเป็นกระดูกแขนขาของคุณ เช่น กระดูกต้นแขน ซึ่งเป็นกระดูกยาวของแขนส่วนบนของคุณส่วนปลายของกระดูกยาวเรียกว่า เอพิไฟซิส ในจุดนี้กระดูกเนื้อแน่นบางมาก มันจะหนาขึ้นที่ก้านกระดูกยาว เนื้อเยื่อหนาแน่นนี้เปรียบเสมือนชั้นที่ครอบคลุมพื้นผิวของกระดูกที่ช่วยให้กระดูกเจริญเติบโต มีปลายประสาทมากมาย รวมทั้งตัวรับความเจ็บปวดและหลอดเลือด มีแม้กระทั่งเซลล์กระดูกที่ช่วยรักษาพื้นผิวด้านนอกของกระดูกเมื่อเกิดความเสียหาย หรือเพียงเพื่อการบำรุงรักษาตามปกติ ถ้ากระดูกของคุณหักและเชิงกรานฉีกขาดในเวลาเดียวกัน เนื้อเยื่อนี้เป็นสาเหตุของความเจ็บปวดส่วนใหญ่ที่คุณรู้สึกโอ้ย เพราะงั้นถ้าเราเจาะรูในกระดูกเนื้อแน่น คุณจะเห็นว่ามันหนา แต่ลองดูนี่สิว่าด้านในของกระดูกนั้นตื้น ตอนนี้เรามาถึงสิ่งที่เรียกว่าโพรงไขกระดูกแล้ว มันเป็นส่วนที่กลวงของกระดูกที่ช่วยลดน้ำหนักของกระดูก และใช่ นั่นคือไขกระดูก คุณดูได้เลย มันอยู่ตรงนั้น มันเป็นสารที่อ่อนนุ่มและเป็นรูพรุน ซึ่งประกอบด้วยชิ้นกระดูกเล็กๆที่คล้ายกับเข็ม ชิ้นเหล่านี้จัดเรียงเหมือนรวงผึ้ง ไขกระดูกประกอบด้วยสเต็มเซลล์ พวกมันมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนเป็นเซลล์ประเภทอื่นๆที่ประกอบเป็นร่างกายของคุณ คุณมีสเต็มเซลล์ในส่วนอื่นๆของร่างกาย แต่ก็มีอยู่ในไขกระดูกด้วย ไขกระดูกมีสองประเภท สีเหลืองและสีแดง สีแดงมีเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือด ซึ่งต่อมากลายเป็นเซลล์เม็ดเลือดชนิดต่างๆ โดยมีจำนวน สองแสนล้านเซลล์ต่อวัน มักเป็นแบบนี้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโดยทั่วไป การสร้างเลือดส่วนใหญ่เกิดขึ้นในไขกระดูก และไม่เพียงแต่ไขกระดูกจะสร้างเซลล์เม็ดเลือดใหม่เท่านั้น แต่ยังทำงานร่วมกับม้ามและตับ เมื่อต้องการทำลายเซลล์เม็ดเลือดแดงเก่าที่ร่างกายของคุณไม่ต้องการอีกต่อไป แล้วก็มีไขกระดูกสีเหลืองซึ่งส่วนใหญ่ทำจากไขมัน มันประกอบด้วยเซลล์ต้นกำเนิดที่กลายเป็นไขมัน เซลล์กระดูกหรือกระดูกอ่อนได้ในภายหลัง โดยทั่วไปแล้วไขกระดูกมีหน้าที่ในการผลิตเซลล์สมองและหัวใจเช่นกัน มนุษย์โดยเฉลี่ยมีไขกระดูกสีเหลืองหนักประมาณ สองจุดหก กิโลกรัมในร่างกายของพวกเขาไขกระดูกสีแดงอยู่ในกระดูกยาว หัวไหล่ และกะโหลกศีรษะ เมื่ออายุมากขึ้น คุณจะพบได้ในกระดูกที่แบนและยาว เช่น กะโหลกศีรษะ ซี่โครง กระดูกสะโพก และกระดูกสันหลัง คุณพบไขกระดูกสีแดงในช่องว่างระหว่างกระดูกทราเบคิวล่าของคุณ ซึ่งเป็นชื่อเท่ๆที่ใช้เรียกเส้นกระดูกเล็กๆเหล่านี้ ดูเหมือนว่าพวกมันกำลังพันกันไปอย่างไร้ทิศทาง แต่ไม่ใช่เลย พวกมันถูกจัดวางอย่างแม่นยำ ในแนวความตึงเครียดที่กระดูกของคุณต้องเผชิญในแต่ละวัน ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำตลอดทั้งวันและกิจกรรมที่คุณทำกับร่างกาย สิ่งเหล่านี้สร้าง เปลี่ยนแปลง และช่วยในการสร้างรูปร่างของคุณได้ ไขกระดูกสีเหลืองตั้งอยู่ในพื้นที่กลวงของกระดูกขนาดเล็กที่เราเคยเห็นแล้ว เมื่อจำนวนไขกระดูกแดงเพิ่มขึ้น ไขกระดูกเหลืองก็ลดลง มันทำงานในทางตรงกันข้ามเช่นกัน ตลอดอายุไข คุณมีอัตราส่วนของไขกระดูกสีแดงและสีเหลืองในร่างกายต่างกัน ข้อแรก คุณมีไขกระดูกสีแดงในโพรงกระดูกเท่านั้น จากนั้นไขกระดูกสีเหลืองก็เริ่มมาแทนที่ไขกระดูกสีแดงบางส่วน ในกรณีฉุกเฉิน ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเสียเลือดมาก สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้น ไขกระดูกสีเหลืองของคุณแปลงเป็นไขกระดูกสีแดงได้ เพื่อให้ร่างกายของคุณผลิตเซลล์เม็ดเลือดได้เพียงพอเพื่อทดแทนที่สูญเสียไป นอกจากนี้ เนื่องจากไขกระดูกเหลืองเก็บไขมัน ร่างกายของคุณจึงใช้ไขมันสำรองเป็นพลังงานสำรองสุดท้ายเมื่อคุณหิวมาก ไขกระดูกสีแดงมีสีนี้เนื่องจากมีเฮโมโกลบิน มันเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่อยู่ในเซลล์เม็ดเลือดแดง มันนำออกซิเจนไปทั่วร่างกายของคุณไปยังอวัยวะและเนื้อเยื่อต่างๆ นอกจากนี้ยังนำคาร์บอนไดออกไซด์จากเนื้อเยื่อและอวัยวะของคุณกลับสู่ปอดอีกด้วย ไขกระดูกเหลืองมีสีเฉพาะเนื่องจากมีเม็ดสีพิเศษอยู่ในหยดไขมันของเนื้อเยื่อ เม็ดสีนี้มีหน้าที่ในการสร้างสีแดง สีเหลืองและสีส้มในผลไม้ ผักและพืช ในร่างกายมนุษย์ทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ไขกระดูกแดงประกอบด้วยเซลล์ที่ทำงานอยู่ ซึ่งทวีคูณตลอดเวลา ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เซลล์สร้างเม็ดเลือดอย่างต่อเนื่อง ในทางกลับกัน ไขกระดูกสีเหลืองมีเซลล์ที่ไม่ได้ใช้งาน เพราะงั้นร่างกายของคุณจะสร้างหรือซ่อมแซมเซลล์ในร่างกายได้อย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงแต่ในไขกระดูกเท่านั้นแน่นอนว่ากระดูกคือเนื้อเยื่อที่มีชีวิต ดังที่เราได้พูดถึงไปแล้ว คอลลาเจนที่กระดูกของคุณมีจะสร้างใหม่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณมีโครงกระดูกใหม่ทุกๆสิบปีโดยประมาณ แต่ส่วนอื่นๆของร่างกายจะฟื้นฟูตัวเองอย่างต่อเนื่องเช่นกัน แต่ละส่วนเป็นไปตามจังหวะของมัน ตัวอย่างเช่น คุณจะได้เซลล์ตับใหม่ทุกๆสามร้อยวันโดยประมาณ และเซลล์เก็บไขมันจะเปลี่ยนประมาณทุกๆสิบปี ผม เล็บมือและเล็บเท้าของคุณก็ยาวขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ร่างกายของคุณจะแทนที่เซลล์ผิวทุกๆ ยี่สิบเจ็ด วัน เมื่อผิวของคุณสร้างใหม่ คุณจะกำจัดเซลล์ผิวประมาณ สามสิบห้า กิโลกรัม ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในรูปแบบของสะเก็ดเล็กๆ นั่นคือสิ่งที่เป็นฝุ่นส่วนใหญ่ในบ้านของคุณ ร่างกายของคุณจะแทนที่เซลล์ประสาทฮิปโปแคมปัสเก่าด้วยเซลล์ประสาทใหม่ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี โดยทั่วไปแล้วฮิปโปแคมปัสจะมีบทบาทสำคัญในทุกขั้นตอนของการสร้างความทรงจำใหม่ ก่อนอื่นมันจะสร้างความทรงจำ จากนั้นจึงจัดระเบียบความทรงจำ และต่อมาเก็บความทรงจำเหล่านั้นไว้ในที่ปลอดภัยฮิปโปแคมปัสยังรวบรวมความรู้สึกและอารมณ์บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำเหล่านี้ในภายหลัง กลิ่นบางกลิ่นกระตุ้นความทรงจำที่เด่นชัดและชัดเจน อาจนำคุณย้อนเวลากลับไปสู่ช่วงเวลาที่คุณปิกนิกกับครอบครัวหรือออกทริปได้ แม้ว่าจะผ่านมานานแล้วก็ตาม การสร้างใหม่เป็นสิ่งที่คุณมักพบเห็นได้ทั่วไปในสัตว์อื่นๆในอาณาจักรสัตว์เช่นกัน แต่จะแตกต่างออกไป เมื่อตุ๊กแกตกใจมันอาจทิ้งหางและงอกหางใหม่ได้ แมงมุมจะงอกขาใหม่ถ้าขาข้างหนึ่งหักหรือหลุด กวางจะทิ้งเขาและสร้างเขาใหม่ทั้งหมดเป็นประจำทุกปี นั่นเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่สุดยอดที่สุด กระต่ายจะสร้างส่วนต่างๆของติ่งหูเมื่อจำเป็น ค้างคาวสร้างปีกบางส่วนของพวกมันได้ หนูขนหนามสร้างผิวหนังใหม่และแก้ไขรูในหูของมันเองได้ และทำทุกอย่างได้อย่างรวดเร็ว ปลาดาว สิ่งมีชีวิตห้าขาที่น่าทึ่งนี้สร้างแขนขึ้นใหม่ได้ บางครั้งถึงกับทั้งตัว มันงอกใหม่ได้แม้ว่าจะมีแขนเหลือเพียงแขนเดียว ตราบใดที่ปลาดาวมีวงแหวนประสาทส่วนกลางไม่เสียหาย มันก็งอกส่วนอื่นออกมาใหม่ได้